หากล่องยักษ์ ไปเลยจ้า เล็กอุ้ย ถูกล็อกต้องการระดับ7เนี่ย โอ้200 180ด้วยนะคือมันยาวมาก ถือว่ายาว ลบเก่งแกร่งแต่ดูสิขวานเรายาวไหมอู้ยาวจัง เอิมเอิม อุ้ยมันเป็นแนวอันนี้ว่ะ ไป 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 โอ้ยยากจังไป ไป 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 แบบนี้ง่ายกว่าเลย เฮ้ เฮ้เฮ้ อุ้ยตรงนั้นกล่องตรงนั้นกล่องตรงนั้นกล่อง เยี่ยม ครับโอเค อ๋อ500ยังตัดไปไม่ถึงเลย เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อุ้ยได้กล่องนี้มา ครั้งนี้ดูลำบากมากเลย มาบรรทัดดีกว่า แค่45เอง อย่างน้อยเราก็อันนี้ได้นะ แต่มันช้ามากเลย ครับ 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 ครับเฮ้ยนี่ไหน นี่ไหน นี่ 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 มาแล้ว เอ้ยเยี่ยม ฆ่าได้อย่างโหดเยี่ยม ไปไปไป ไปไปไป โอ้โหสีส้มเท่าไหร่เนี่ย 2,000 เออเริ่มตัดง่ายแล้วเว้ย เริ่มตัดง่ายแล้วนะ ไป วิกล่องสองอันสองอัน นี่ มีสองอัน เยี่ยม กล่องเล็กมากว่ะ เราหาเก็บกล่องแบบพื้นฐานกันไหม ก็มาหาเก็บแบบนี้ เออก็มาหาเก็บแบบใหญ่ เพราะแบบใหญ่มันยังไวมันยังช้าเกิน เนี่ยอันนี้แค่ไม่กี่ครั้งก็ขาด ครั้งเดียวก็ขาด แล้วก็มาหากล่องอื่น อันนี้จริงเราจะอย่างหากล่องแล้วเปิดไปเยอะๆเลย นะฮะ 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 นะฮะอ่ะมาอันนี้ก็แล้วกัน ลองอันนี้ไปเลย ก็จะเริ่มไหวละ เออมันเริ่มตัดง่ายแล้วนะ นี่ แปะ แปะ โอเคหยิบได้แล้ว มีตรงไหนอีกไหม ไปไกลๆเลย ปั๊บ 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 ปั๊บเฮ้ย โอ้โหโดนสองนัดแตก ยัง โอ้เปิดก็ได้ อันนี้ นี่ โอ้โห175เลยเหรอ เดี๋ยว นี่ไม่เปิด ดูมันยาวขนาดไหน เนี่ยเหรอที่เขาเรียกว่ายาวแล้ว เขาเรียกว่ายาวแล้วหรอ อันนี้แนวตรงเนี่ย อันนี้ สับดาวอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ตาย ตายเก็บทันเก็บทันเลย เก็บทันเก็บทัน อุ้ยกล่องเหล็กกล่องเหล็ก กล่องเหล็ก อย่าเพิ่ง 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 ทางนี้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  อย่าเพิ่ง ต้องจำใจสู้เออ โอ้เสียดายอ่ะ เดี๋ยวดิ อันนี้ดีสุด ก็แค่31สั้นเกิน นี่ ดูสินค้า โอ้นี่ถือว่า170แล้วเนี่ย สีฟ้า ไปไปไป แบบนี้ก็ดูโล่งขึ้นเลย ไวดีไวดีไวดี จะ250แล้ว ครับ ตีไวซะด้วยนะตอนเนี้ย ครับ อ้าวเราได้กล่องทองมาตอนไหน ว่าตอนเที่ยงนี้แน่ โอ้300หรอ ตัดหญ้าหากล่องแค่นี้แหละเล่นๆ ครับ ฝั่งนี้บ้าง นี่กอง ครับ เอากล่องเหล็กได้ไหม มันยากเกินว่ะ โอ้โหกล่องเหล็ก เยี่ยม อุ้ยทำอะไรจะทำอะไรทำอะไรจะทำอะไรนี่แน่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  นี่แน่ เกือบชนะ มาเปิดกล่อง อ๋อติดโอ้230นี่ เดี๋ยวดูดิอันไหนดีสุดตอนนี้ ก็ยังตัวนี้เหมือนเดิมที่เหลือก็เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่ง อ้าว มีเท่าไหร่90 94โอเค